สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมอยู่ที่โรงผักสลัดนะครับ เพราะช่วงนี้ไม่ได้ทำแค่คลิปผักสลัดครับ คือผมทำหลายอย่างเนาะมีอะไรก็ถ่ายทอดให้เพื่อนๆดูเผื่อไปปรับใช้เป็นแนวทางครับ วันนี้พามาดูครับว่า ถ้าเพื่อนๆปลูกแล้วรากผักสลัดมันไม่สวย มันออกมาบานมั่งมันอย่างนั้นอย่างนี้มั่ง หรือต้นพันธุ์ที่เพื่อนๆอนุบาลอย่างผมไม่อนุบาลต้นพันธุ์ในน้ำลึกเนาะซึ่งรากมันจะไม่ยาว แล้วเราอยากให้รากมันยาวมันสวยเนี่ย มันต้องทำยังไง มันเกี่ยวกับอะไรได้บ้างอ่ะช่วงนี้ฤดูร้อนครับทำคลิปวันที่น่าจะ 27 หรือ 26 นี่แหละครับ เดือนมีนาปี 68 ครับอ่ะพศไม่น่าผิดครับ ผมทำผักมาตั้งแต่ปี 2017 นะครับ ก็หลายปีแล้ว วันนี้จะมาดูครับว่ารากผักสลัด มันเป็นยังไง ถ้าต้นพันธุ์เราอนุบาลมันแล้วรากมันสั้น แล้วทำยังไงให้มันสวย ก็ไม่ยากอะไรหรอกครับเดี๋ยวพามาดูครับ อย่างการอนุบาลต้นพันธุ์ผมเนาะก็อย่างนี้ ผมจะไม่ลอยน้ำลึกแล้วรากมันก็จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ เห็นไหมฮะก็ประมาณนี้ แต่ถามว่าพวกเนี้ยผมซีเรียสไหมผมไม่ซีเรียสหรอกครับ แค่ให้ต้นมันโตอย่างเงี้ยก็พร้อมไปปลูกได้เลย ไม่ใช่ปัญหาของผม ทีนี้มาดู แล้วเวลาปลูกอยากให้รากมันสวย ดูนะครับ เนี่ยรากมันจะออกมาอย่างเงี้ยมันเริ่มออกมาแล้วเห็นไหมเฮ้ยสวยแต่ตรงนี้หรือเปล่า ก็เริ่มออกมาเหมือนกันนะครับ นี่ นี่กล่องเอียงครับ ฝั่งนู้นฟูสวยเลยแต่ฝั่งนี้ ยุ่มเดียว ถ้ากล่องเอียงแบบนี้วิธีการก็ไม่ยากครับ ไม่ต้องไปถามใครเราพลิกด้านเลย แค่นี้ฮะส่วนที่โดนน้ำน้อยก็ไปโดนน้ำเยอะส่วนที่โดนน้ำเยอะก็จะมาโดนน้ำน้อย แค่นี้ฮะเดี๋ยวรากฝั่งนั้นก็จะแทงมาสวยอีก แค่นี้ครับไม่ยาก เดี๋ยวรากก็สวยเห็นไหมฮะมันจะค่อยๆออกมาเองเนี่ย ทีเนี้ย เดี๋ยว ผมยกไอ้ลังนี้ดีกว่า ไปตรงนั้น เดี๋ยว น้ำล้น มันมีลังที่กล่องรั่วครับผมก็เลย ใส่ตรงนี้ไปก่อน นี่ครับ เวลาเราปลูกเพื่อนๆหลายๆคนปลูกแค่นี้ ให้โดนแค่นี้ ถ้าโดนแค่นี้รากก็จะออกมาแค่ส่วนที่โดนน้ำนะครับ แต่ผมกล่องปลาแซลมอนผมเติมกล่อง ในกล่องผมเติมน้ำเต็มมันจะจมอย่างนี้เลย โอ้ยพี่มันก็ตายดิไม่ตายครับ ผมปลูกแบบนี้เลยฮะ พอมันสัมผัส พอฟองน้ำสัมผัสน้ำมาก เห็นไหมฮะ รากก็จะออกมาอย่างเงี้ย อันนี้หน้าร้อนนะครับ ออกมาสวยอย่างนี้ ไม่ต้องห่วงครับ อย่าไปเติมน้ำน้อย เติมน้ำน้อยรากไม่สวยนะ เติมน้ำเยอะๆไปเลย ออกมาดูหน่อย นี่ฮะ เห็นไหม รากจะฟูสวยเองอย่างเงี้ย ผมจะดึงฟองน้ำให้ลงจากถ้วยให้มากที่สุด ลงมากกว่านี้ก็น่าจะมีฟองน้ำหลุดแล้วล่ะครับ เนี่ยฮะ เพราะว่าถ้าเขาสัมผัสน้ำมากเท่าไหร่ รากก็จะฟูสวยเท่านั้น ตัวเรดโอ๊กเนี่ยรากไม่ค่อยงาม แต่ถ้าตัวที่รากสวยๆเนี่ยพวกคอสเนี่ยดูคอสต้นเล็กเลย เห็นไหมนี่เขาก็จะเริ่มแทงมาเนี่ย เป็นอย่างนี้แป๊บเดียวฮะรากสวย แค่นี้ฮะเน้นเติมน้ำให้เต็มกล่องเดี๋ยวรากก็จะสวยมาเองแค่นี้ครับถ้าเติมของผมเนี่ยผมไม่วัดค่าน้ำนะ เติมปุ๋ยครั้งเดียวเก็บผักขาย ส่วน น้ำที่ใช้ตรงนี้เป็นน้ำธรรมชาติลูกสวนคือคนที่ทำผักให้ผมพี่น้องเพื่อน ญาติ ก็ใครมีน้ำอะไรก็ใช้น้ำมันนั้นนะครับไม่วัดค่าน้ำเติมปุ๋ยครั้งเดียวเก็บผักขายเหมือนกันหมด แค่นี้ฮะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาเพื่อนมาดู เทคนิคการทำให้รากผักสลัดยาวสวยเพราะผักสลัดเนี่ยมันเริ่มกันที่รากถ้ารากสวยก็มีชัยไปกว่าครึ่ง ดังนั้น เติมน้ำให้เต็มปลูกจบครับปัญหานี้ไม่ได้มีอะไรยากเลยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ